มาเยอะแล้วเก๋าเหรอ มาเยอะแล้วเก๋า นี่เจอมาน้อยแล้วเก๋า หนีไปไหน หนีไปไหนมาเยอะแล้วเก๋าทำเพื่อนผม เข้ามาดิครับ
Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ลาก่อนเพน โอ้รักเพื่อน รักเพื่อน รักเพื่อน รักเพื่อนก็ไปกับเพื่อนละกัน 4-2 ไม่ถือว่าลุมนะครับ
Enemy has been defeated. Double kill.
ช่วงต้นเกม VOLKATH จะอึดแล้วก็ทำ damage ได้เยอะมากนะครับ ให้เราหาเรื่องทะเลาะบ่อยๆ เกือบตาย
An ally has been defeated.
ตัว VOLKATH สามารถ solo queue ได้สบายๆนะครับ เล่นสดได้เลยครับ ถ้าเขาพลาดเรามี ulti วิ่งไวเขาเยอะ เก็บชิวๆครับ ที่ไหนมีเรื่องที่นั่นมีเรา เหรอ เจอผมแล้วยังไม่หนีนะครับ ไม่หนีไม่ทันแล้วครับ บาย ปรากฏอ้าวยังสู้อยู่ หิว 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 ทำเพื่อนผมเหรอ มาเยอะแล้วเก๋าเหรอ มาเยอะแล้วเก๋า นี่เจอมาน้อยแล้วเก๋า หนีไปไหน หนีไปไหนมาเยอะแล้วเก๋า ทำเพื่อนผม ก็มาดิครับ ทีหลังอย่าลุมเพื่อนผมนะครับ
Ally has been defeated.
อ้าว เพื่อนไม่ตามเฉย ก็มาดิครับ คิดว่ารอดเหรอครับ คิดว่ารอดเหรอผมเนี่ย คิดว่ารอดเหรอครับ อ้าว รอดเฉย มาแล้วครับ โอ้โห วงแตกไปคนละทางเฉย ทิ้ง carry เฉย งั้นไปก็ตายไปแล้วกันอุ้ย step เยอะ step เยอะ
You have defeated an enemy.
อุ้ยแรงแรง
An ally has been defeated.
พอท้ายเกมแล้วเรารับ damage เริ่มจะไม่ค่อยไหวนะครับ ต้องเข้า fight พร้อมกับทีม
An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. Aced. Your team has destroyed a tower.
เพื่อนน่าจะจบได้อยู่ เขาเกิดละหนึ่งตัว จบแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ